ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงจะมาทอดปลาช่อนนะคะ Em chiên cá lóc, chiên giòn. Cái này là em ướp sẵn rồi nha, muối bột ngọt thôi. มาทอดปลานะคะ Để mình นี่เลย นี่เลยนะคะ ทอดสามตัวพอแล้วนะ Cái này ănทีหลัง เดี๋ยววันหลังทานใหม่ Nay em chiên ba trứng thôi. Chiên ba trứng thôi. หนิงก็จะทอดให้มันเหลืองๆ กรอบๆ นะคะ Lên nha, sẽ là chiên cho nó giòn giòn, cá lóc nhỏ nhỏ vậy á, chiên giòn là ăn với xương luôn. Văng tùm lum kìa, wow, chỗ này dơ hết luôn. จะทอดให้มันแบบสีออกแบบเหลืองๆ กรอบๆ นะคะ จะได้ทานทั้งก้างทั้งหัวเลยเนาะ ตัวเล็กๆ ปลาช่อนตัวเล็กๆ ปลาช่อนนานะคะ Cá lóc đồng nha mọi người, không phải cá lóc nuôi đâu á. <laughs> Cá lóc nhỏ nhỏ. Mình chiên vậy ngon nha, chiên giòn giòn. จะมากลับด้านเลย ว้าว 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 น่ากินอยู่นะ ลดไฟนิดนึง ว้าว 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 น่าทานมาก อีคิวเขาชอบกินนะ ปลาช่อนแบบเนี้ย เขาจะกินปลาน้ำจืดก็คือปลาช่อนอย่างเดียว ปลาช่อนนะตัวเล็กต้องทอดกรอบๆ แบบนี้นะ ตัวใหญ่เขาชอบแบบเอาไปคอ คอไกลๆ Cá lóc kho Việt Nam อย่างเงี้ย เขาชอบทานแบบนี้นะ ว้าว หน้าตาน่าทานมาก เหลืองๆ เนาะ เวลาเราทอดออกมาค่ะ มันจะเหลือตัวติ๊ดเดียวเอง Nếu mà mình chiên nha, chiên giòn giòn á, còn nhỏ xíu thôi nha, nó teo lại. <laughs> Chiên cho vàng. เหลืองๆ น่าทานมาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายnha, bye bye cả nhà. Chúc cả nhà ăn cơm với gia đình ngon miệng nha. Bye bye.